สวัสดีครับ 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 ผม Sugim Channel วันนี้ผมจะมาตอบคำถามกับทุกให้ทุกคนนะครับ คำถามจะมีอยู่ว่าอะไร จะเป็น ตอบถามแบบว่ายังไงขนาดไหน ถ้าอยากรู้ ไปดูกัน คำถามแรกจาก แอล ดี Studio ถามผมว่า ช่องที่ชอบคือช่องอะไร ผมก็ขอตอบว่าเป็น ว่าไงดี Final Fantasy เอฟ ที ไทย เอฟ ซี ไทยนะครับ ผมชอบช่องนั้นมาก อืมคำถามต่อไปก็ไม่มีมีแค่ไม่กี่คำถามนะคนซับมันน้อยเลยนะ แล้วก็ไม่แล้วผมลองคลิปเป็นไม่ค่อยมีใคร เป็นคลิปสั้นๆนะว่าคนดูแต่ก็ขี้เกียจคอมเมนต์นะแต่ว่า คำถามต่อไป จากซากิรุเกมเมอร์ ถามว่าที่กดติดตามเนี่ย มีคนอื่นที่ไม่ใช่เพื่อนไหม ก็ตอบเลยว่าไม่มีเพื่อนทั้งนั้น บางคนก็ทำเองมั้งไม่รู้เหมือนกัน แล้วก็คำถามจากฟอนดิว สิบสอง ซี เอช มีสองคำถามนะครับ คำถามที่หนึ่งคือ ตืดยาวกี่นิ้ว ผมได้เคยวัดอยู่ประมาณสักสองสามสี่นิ้วมั้งครับจำประมาณนั้นอ่ะสองสามนิ้วสี่สามสี่นิ้วอะไรประมาณนั้นอ่ะ แล้วก็คำถามต่อไป ทำอะไรกับซาไหม บอกไม่ครับ สบายแค่เลยคำเนี้ย คำถามต่อไปจากคอมีชาแนล ถามว่า กระปูใหญ่ไหม อือหือมาถาม ก็ใช้ได้ไม่ว่ากันแต่ว่าก็ไซส์ธรรมดาครับไม่มีอะไรมาก เออแค่แหละ ก็แค่นี้นะครับ เป็นยังไงบ้างครับกับการตอบคำถามของผมคำถามจะเหี้ยแค่ไหน จะอุบาทขนาดไหนผมก็ตอบได้ ถึงแม้คลิปอื่นผมจะไม่ได้บอกให้ถาม แต่คุณถามมาได้ผมไม่ว่ากัน ก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe แชร์และคอมเมนต์ใต้คลิปเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมไม่ขี้เกียจทำงานด้วยครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ